ในเรื่องรามเกียรติ์สุขีเป็นยักษ์หรือลิง
ลิง
ยักษ์
ถ้าเกิดสุขีเป็นลิงแล้วมายาลาเป็นอะไร
เป็นยักษ์
มายาล่าเป็นนักร้องครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บข้าวตังครับ
เฟิร์สครับ
หลุยส์ครับ
นีโอครับ
ซีรีส์เรื่องคาธครับครับข้าวตังรับบทเป็นอายันครับผม
เฟิร์สรับบทเป็นอักครับ
หลุยส์รับบทเป็นโถภูครับ
นีโอรับบทเป็นคันลองครับ
ครับ
ไม่มีอะไรฮาๆไม่มีไม่มี
โอเคครับ
ซีรีส์เรื่องคาธครับเป็นซีรีส์แนวใหม่ที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนครับแล้วก็ผสมกับความโรแมนติกครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีความลึกลับจากอาถรรพ์มาเติมเต็มให้เรื่องนี้
ใช่
อืม
น่าดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่แล้วครับพล็อตเรื่องคร่าวๆเนี่ยจะเป็นการตามหาความจริงของอายันครับที่เข้ามาหาว่าน้าของตัวเองเนี่ยตายเพราะอะไร
ครับ
ครับ
ซึ่งการตามหาความจริงเนี่ยมันทำให้อายันเนี่ยต้องเข้ามาที่โรงเรียนที่อักอยู่
อืม
ตัวผมนะครับรับบทเป็นอักอักเนี่ยจะเป็นประธานชมรมสารวัตรนักเรียนครับ ซึ่งเขามีหน้าที่คุมกฎระเบียบทุกอย่างในโรงเรียน เพราะว่าเขาได้รับอำนาจมาจากผอซึ่งก็คืออาจารย์ชาโดกเขามีหน้าที่ควบคุมทุกอย่างให้โรงเรียนอยู่ในกฎ
อืม
ซึ่งอายันเนี่ยจะเข้ามาและแหกกฎเหล่านั้นของโรงเรียนครับผมก็เลยต้องวิ่งตาม
ครับ
อืม
อายัน เพื่อทำให้เขาเนี่ยอยู่ในกฎอยู่ในร่องอยู่ในรอย แต่อายันก็จะเป็นคนที่มีความคิดสุดขั้วจะไม่อยู่ในกฎมันก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นครับ
ครับ ใช่
อ่า
ใช่
ซึ่งพอสองคนเจอกันเนี่ยความคิดที่มันแตกต่างกันแบบสุดขั้ว
อ่า
ครับ
เพราะว่าทั้งสองคนถูกปลูกฝังมาในครอบครัวในสังคมที่มันอยู่กันคนละแบบ
คนละแบบ ครับ
อ่า
อืม
ทั้งสองคนก็เลยต้องมาต่อสู้กันทั้งทางอุดมการณ์ทางความคิดเรื่องการสืบสวนความจริงอีก
อืม
มันก็เลย
อืม
ครับ
เป็นการต่อสู้ที่แบบค่อยๆไต่ขึ้นมาเจอกันตรงกลางแล้วสุดท้ายก็อาจจะเกิดเป็นความรัก
มันจะมีความน่าสนใจตรงที่จะทำยังไงเมื่อผู้คุมกฎต้อง
อืม
ครับ
มาหวั่นไหวกับคนแหกกฎ
อ่าใช่
อ่
อ่า
ครับ
า
ซึ่ง story เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะไหลไปตามบทที่เขาเขียนมาทุกคน
อ่าอ่า
ครับ
ก็ต้องติดตามชมว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ ใช่ครับเป็นอาถรรพ์เป็นคำสาปเป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนสุภโล
ใช่ครับ โรงเรียนสุภโลเนี่ยเป็นโรงเรียนชายล้วนชื่อดังที่อยู่มานานถึงหนึ่งร้อยปีถ้าพูดถึงเรื่องคำสาปนีโอเล่าได้ครับ
ครับ ครับ
ผมว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีตำนานที่เล่าขานกันมาอยู่แล้วผมว่าทุกโรงเรียนมีตำนาน
ครับ
อืม
ครับ
โรงเรียนสุบโลก็เป็นแค่หนึ่งโรงเรียนในนั้นที่มีตำนานว่าถ้าใครทำผิดกฎ
ครับ
จะเกิดอาถรรพ์และคำสาปเกิดขึ้นกับนักเรียนที่ทำผิดกฎ
อ่
ใช่
ครับผม
ส่งมาได้สาระไหมล่ะเป็นไงล่ะ
า
ได้มากส่วนเรื่องอาถรรพ์และคำสาปจะออกมาในรูปแบบหน้าตาไหนยังไงต้องรอติดตามครับเฟิร์สว่า character อะสิ่งที่เหมือนกันก็คือข้างในครับก็คือเป็นคนที่เก็บเก็บทุกอย่างเข้ามากับตัวไม่แสดงออกแสดงออกในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกครับเช่นเราชอบอายาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอแต่เราเลือกที่จะแสดงออกว่าไม่ชอบเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาว่าการที่ผู้ชายชอบผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด
อืม
เราไม่ควรจะชอบผู้ชายเราไม่ควรจะมีความรักแบบนี้
อืม
อืม
ตัวละครหลักก็เลยหนีครับซึ่งตรงนี้แหละมันเหมือนกับเฟิร์สเพราะว่าเฟิร์สเป็นคนที่รับทุกอย่างเข้ามาแล้วเก็บไม่พูดออกมาจนวันหนึ่งที่มันอาจจะเก็บไม่ไหวมันอาจจะระเบิดขึ้นออกไป
อืม
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องของ outer ภายนอกเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆขรึมๆแต่ภายนอกเฟิร์สมันจะไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยขรึมเท่าไหร่เฟิร์สจะเป็นคนอยากพูด
เป็นคนละเริงเป็นคนละเริงเฮฮาเออ
อยากคุยใช่เป็นคนอยากใช่ครับ
อืม
ขอบคุณนะเพื่อน
อืมเออความความเหมือนเหรอครับอาจจะเป็นคนดื้อมั้งครับอืมอาจจะมีความดื้อ
ดึงเงียบ
ในตัวอาหามีความดื้อในตัวเองเขาทำว่าเขาทำแสดงออกชัดเจนมาอาจจะไม่ผ่านการกระทำแต่ว่ามันอ่ะส่งออกมาจาก อ่าสายตาอะไรเงี้ยซึ่งตัวอายัน
สายตา
จะเขาเรียกว่าอะไรอะชัดทั้ง สายตาแล้วก็การกระทำเขาด้วยอ่า inner ใช่
ก็คืออายันจะเป็นคนที่รู้สึกอะไรเขาจะส่งออกไปเลยมันจะ contrast กับอักที่รู้สึกอะไรเขาจะเก็บ
อ่าใช่
ตัวละครสองตัวนี้ก็เลยมาเจอกันแล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกัน
อ่าครับ
อืม
อืม
ผมรับบทเป็นถั่วพูครับผมในเรื่อง
ครับ
character ความเหมือนน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความนิ่งแล้วกัน จริงๆแล้วหลุยไม่ได้เป็นคนนิ่งเลย ถ้าอยู่สมมติอยู่กับคนที่สนิทอย่างเงี้ยเราจะ energy เยอะเป็นคนพูดมาก
อืม
entertain คนอะไรอย่างเงี้ย
จริงมากจริง
ครับ
ครับ
แล้วต่อต่อครับ
ครับ
<laughs> แต่ถ้าเราแต่ถ้าสมมติแบบเราอยู่แบบอยู่บ้านอย่างเงี้ยเรานิ่งๆเราอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยเราอยู่คนเดียวก็จะเป็นคล้ายๆถั่วพูเหมือนกันที่เราจะมี
<laughs> อืม
look แบบ
อ่
อ๋อ
มาดนิ่งๆอ่า
า
อ่า
มีความเป็นโลกส่วนตัวมีความเขาเรียกว่าคิดอะไรของเราแบบไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ใช่ครับผมก็อันนั้นก็จะเป็นความเหมือน แต่ที่ความไม่เหมือนก็น่าจะเป็นตอนที่อยู่กับเพื่อนแหละเพราะว่าถั่วพูเขาจะเป็นความแบบเก็บอะไรเยอะจะแบบไม่ค่อยพูดเหมือนเป็นเด็กเก็บกดนิดนึง
อ่าใช่ใช่
อืม
อ่าซึ่งตอนนั้นเขาไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่เราค่อนข้าง energy เยอะครับผม
ใช่ ครับผมเอาจริงๆเนี่ยเอาที่เหมือนก่อนแล้วกัน
อืม
ครับ
เหมือนคือตัวคันลองเนี่ยเป็นคนที่จริงใจ
อ่
อืม
อือหือ
เป็นคนรักเพื่อน
า
ครับ
อ่าครับ
อ่า
เป็นคนดีซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัวผมมากๆ
ครับ
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้
ผมติดผมติดอย่างเดียวเลยจริงใจรักเพื่อนผมไม่ติดเลย
ครับ เอาเหรอ
แต่พอบอกเป็นคนดีปุ๊บ แอบหันควับนิดนึง
เออคุณไม่รู้จักผมจริงๆหรือเปล่าเออ
อ่า
ผมอาจจะต้องทำความรู้จักคุณมากขึ้น
ลึกๆลึกๆผมเป็นคนดีแค่มันลึกไปหน่อย
อ่า
มันลึกแบบลึกสุดใจ
<laughs> ลึกสุดใจลึกสุดใจ
ได้แต่สิ่งสิ่งที่มันต่างบางทีก็ เป็นแบบกายภาพภายนอกด้วยความที่ มันเป็นคนที่นิ่งเป็นหนุ่มที่เป็นป๊อปหรือว่าแบบพออยู่ภายนอกมันจะเป็นคนนิ่งๆหน่อยเ
อืม
อืม
อ่าครับ
ป็นคนที่ act art ซึ่งก็ต่างจากตัวผมมากๆเพราะว่าผมจะอยู่ข้างนอกคนเดียวหรือจะเป็นอะไรผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็เดินบ้องบ้องแล้วก็เดินเปิดเปิดไปปั้มไป
อืม
ใช่เหรอ
ปั๊มปั๊มเปิดเปิด
ใช่
แต่เห็นเดินคนเดียวก็แบบชอบใส่แว่นดึงดึงเก๊กๆอยู่ไม่ใช่
อ่าครับ
ที่ใส่แว่นเนี่ยคือไม่ใช่อะไรครับตาลอย
ทำอะไร อ๋อตาลอย
ต้องไม่พลาด
คาดมาแน่
ฟินสุดใจ
ต้องไปดู
เอ
อ่า
อ
มินิเกมของเราอย่างที่บอกไปว่าชื่อว่าคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
อ่า
เออแต่ละคำถามจะเป็นคำถามทั่วไปเลย
ไม่ถึง
ทีนี้ถ้าพี่อ่านคำถามจบ ใครรู้ยกมือขึ้นแล้วตอบ
ได้เลย
ครับ
คำถามแรกอยู่ในหมวดวรรณคดีไทย
โอ้โห
สบายมากสุนทรภู่
ยัง
ยัง
ยังไม่ถามเลย
มันไม่หลุดมาปสี่มึงเคยเรียนวรรณคดีลำนำไหมปสี่ไม่ก็สุนทรภู่
ฮะ
อ่ะคำถามแรกตั้งใจฟังนะในเรื่องพระอภัยมณีสินสมุทรเป็นลูกใคร
ลูกพระมาไอ้นี่ไงกับนางผีเสื้อสมุทร
เฮ้ยถูกต้อ
คือคือกูอะยกมือแต่กูอะไม่รู้คำตอบ
ยกไว้ก่อนอันนี้ยังงงอยู่เลย
เออก่อนนะ
เออ
ข้อที่สองถามว่าสังทองมีภรรยาชื่ออะไร
สังคมาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันดี วันใจ
วันทอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณช้างคุณแผน
อ๋อ
บิดบิดไปรถจักร
รจนา
นึกไม่คือคือจริงๆอ่ะนึกออกนะเว้ยแต่ว่ามันติดอยู่ที่ปากกำลังคิดอยู่อ่ะ
สาบานได้นะกูรู้เลยรจนาคือใคร
ดิเดาเหรอ
มันมีชื่อนี้อยู่ในหัว
กูตอบเอาเลยเออ
รจนาอยู่ในเรื่องสังทอง
อ๋อ
เอาไปเลย
แต่ผมก็ตอบนะผมก็ตอบตอบไปเรื่อยนะ
แต่ไม่ถูก
เออ
แต่ไม่ถูก
คำตอบเลย
แต่ไม่ถูก
คำถามที่สามข้อที่สามถามว่าในเรื่องหนวิชัยคาวีฤาษีได้ชุบชีวิตให้ลูกเสือและลูกวัวคำถามหนวิชัยคือชื่อของใคร
เสือ
ถูกไหม
มันไม่เสือก็วัวเหรอวะ
ใครคือโหนวิชัย
ดวงดี
เอ้าหนูไม่เคยดูคนไม่ใช่ค่ะ
นี่ไง
กูรู้จักแต่พญาพิชัยดาบหัก
คือมึง
ไม่รู้เลยอ่ะ
พอฟัง
เราตอบเป็นศูนย์
เออ
คำตอบมันก็มีแค่สองเว้ยไม่เสือ
ก็เลยเสี่ยงดวงไปเลย
ใช่
ข้อที่สี่ถามว่าในเรื่องรามเกียรติ์สุขีเป็นยักษ์หรือลิง
ลิง
ยักษ์
ลิง
เดาไปก่อน
ตอบที่ถูกก็คือลิง
สุขีเป็นลิงสีแดง
เฮ้ยพี่หมอรู้ด้วยเหรอ
ผมเคยอ่านการ์ตูนที่เป็นเรื่องราว
รู้ไหม
มีลิงแดงลิง
รู้จักสุขีไหม
อะไรก็ตาม
อะไรนะ
รู้จักสุขีไหม
รู้จักแต่สุกี้
ถ้าเกิดสุขีเป็นลิงแล้วมายาลาเป็นอะไร
เป็นยักษ์
มายาล่าเป็นนักร้องครับ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
อุตส่าห์ส่งแล้วนะ
โอ้
ไปไม่เป็นเลย
แล้วคนอื่นตอบยักษ์วิดีโอคนเดียวตอบนักร้อง
ผม keep character เด็กหน้าห้อง
โอเคโอเค
ต่อมาข้อที่ห้าเรามา
ครับ
พระพุทธศาสนากัน
อ่า
อ่าถูก
ข้อที่ห้าถามว่าวันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้นอะไรเดือนอะไร
คือสิบ
ขึ้นสิบห้าเดือนหก
เอ้า
ผิดผิด
สิบห้าคำเดือนแปด
ผิดผิด
สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ก็ตอบผิดฉลาด
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ด สิบห้าค่ำเดือนสาม
เดี๋ยวมึงอ่ะจะไปลอยกระทงเหรอ
ศูนย์
ต่อมาพี่คาดว่าสองท่านข้างหลังต้องตอบได้ เพราะอยู่ในหมวดเป็นจังหวัดทางภาคอีสาน
หุย
อ่า
เขามีรายการ
อืม
จวดจวด
โอเคคำถามที่หกถามว่าอำเภอบึงโขงหลงอยู่จังหวัดอะไรคะ
บึงการ
จริงเหรอรู้ได้ไงวะ
อะไรนะ
รู้ได้ไงวะ
บึงนะ
โอเคโทษที
อันนี้ก็เลยลองเดาดู
ข้อที่เจ็ดอยู่ในหมวดพฤกษศาสตร์
เออพฤกษศาสตร์
คือ
มันมีวิชาพฤกษศาสตร์ในตอนเราเรียนด้วยเหรอ
วิชาดอกไม้
อ่า
ทำอะไรแบบนี้
วิชาเลือก
ครับน้องผมเก่งอีกแล้ว
โอเคค่ะข้อที่เจ็ดถามว่าพญาสัตบรรณคือชื่อเรียกของต้นอะไร
โอ้ต้นตีนเป็ด
ต้นเท้า
ข้อนี้ง่ายง่ายมาก
อ่ะกูในข้อนี้กูจะบอกมึง
โอเค
อ่าข้อนี้ทุกคนห้ามตอบ
โอเค
ต้องให้หลุยตอบข้อนี้
ข้อที่แปดถามว่าตำนานชาละวันเกิดขึ้นที่จังหวัดใดคะ
พิจิตร
เฮ้ย
ดีนะแม่เป็นคนพิจิตรก็เลยรู้
อ๋อ
คุณแม่เป็นคนพิจิตรได้ข้อหนึ่งแล้วมากำลังใจมันมาแล้ว
ข้อสุดท้าย ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นลูกของใครกับใครคะ
ศาสตราจารย์
อ่านีโอครับ
เฮนรี่
ผิดครับ
เจมส์
กับ
พอตเตอร์กับลิลลี่
กับ ถูกต้อง
ครับผม
ข้อนี้มันก็ต้องให้เขาแหละเขาแต่งตัวมาตีมคือ
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย
คนแพ้มีเพียงคนเดียว
คือ
นั่นก็คือ คือ
คือ
เล่นไปซะเยอะเลยคิดว่ามีบทลงโทษ
หลุย
<laughs> ใช่
คือน้องหลุย
อ๋อ
พิจิกมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่ ลิลลี่เจมส์เนี่ยใครจะรู้
แต่ทีเนี้ย เราชื่อว่าเกมคาดไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
ครับ
ตอนที่เข้ามาพี่ๆได้ตั้งกล้องไว้
อืม
ใครเข้ามาคนแรกพี่ให้ชนะเลยที่เหลือโดนลงโทษ
ใช่
โห
รู้ไหมใครเข้ามาคนแรก
หลุย
ไม่รู้ ใครอ่ะ
หลุยค่ะหลุย
เอ้า
โอ้โห โอ้โห
ผมมีคำถามครับ
เหรอเรา
เราเล่นเกมทำไม
<laughs> และบทลงโทษก็คือ
เราจะให้ฝากผลงาน
อ๋อ
เออเราไม่ทำอะไรหรอก
มาอีกเวนึงเลย
อ๋อ
อ่ะก็คาดไม่ถึงอีกแล้ว
โอเค
ไอนิโอฝากได้ครับเฟิร์สกับข้าวตังฝากมาหลายหลายที่แล้ว
อ่า
อันนี้เราจะให้ฝากแบบ
มานีโอลุย ดึงนะ
ฟิลเตอร์ดอกไม้ขึ้น
เออ กูก็ดูพวกพี่มีความสุขดีว่ะผมก็โอเค
เอาฝาก
อ่าเอาฝาก
เอาเลยเริ่มเลย
มา
ฝากซีรีส์เรื่องคาธของพวกเราด้วยนะครับ The Eclipse นะครับก็ตอนนี้ก็ on air ไปแล้วสักนิดนึงนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยติดตามมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจกันทำงาน
ครับผม
อืม
มากๆแล้วก็
ครับ
พวกเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายสูงสุดคืออยากเสิร์ฟความสุขให้ทุกคนนะครับ
ครับผม
อืมครับผม
ครับพวกเราตั้งใจกันทำงานมากๆนะครับ
ครับผม
ของกู
<laughs>
ก๊อปก็เปลี่ยนนิดหน่อย
<laughs> มาพี่รู้สึกว่าคำมันเรียงแปลกๆไงพวกเราตั้งใจทำงานกันมากๆนะครับ
ก็ อ่าอ่า ครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยครับ
อ่าครับผมก็ครับผมก็สามารถรับชมได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็อย่าลืมย้อนหลังที่
วิวครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
ขอสามคำให้เรื่องคาธครับ
ครับ
หิวจังเลย หิวข้าว
เอ๊